ท่านผู้ชมครับ ไหนๆเรื่องทั่วไปสลับกลับมาเรื่องนี้ มีคุณนิพาพิมพ์เจริญ โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือในกลุ่มทนายอาสาปรึกษาให้ในกลุ่มฟรีโดยทนายอาชีพ เธอไล่เหตุการณ์และดูภาพเถอะ วันพุธที่ผ่านมา มีรถมาพุ่งชนรั้วบ้านเป็นรถของคนร้าย แต่ คือคนร้ายเนี่ยหนีตำรวจแล้วทิ้งรถหลบหนีไป ตำรวจเนี่ยชนท้ายรถคนร้าย รถคนร้ายก็เลยพุ่งมาชนรั้วบ้าน อยากจะทราบว่าเราจะไปตามเรื่องกับใคร ประเด็นก็คือเธอพยายามจะติดตามเรื่อง มันไม่มีใครออกมารับผิดชอบคือชัดเจนว่าตำรวจไล่ติดตามคนร้าย แล้วพุ่งชนรถคนร้าย แล้วคนร้ายพุ่งเข้ามาในรั้วบ้านเนี่ยท่านผู้ชม บ้านหลังนี้เป็นบ้านคุณวิชัย ซึ่งในเวลาเกิดเหตุ ตำรวจไล่ติดตามคนร้ายและคนร้ายวิ่งหนีลงมาตำรวจไล่ติดตามคนร้ายยิงปืนด้วยนะ
ค่ะ
ในระหว่างนั้น มีคุณประภัยคุณยายอายุ78กับเด็กหญิงอายุ6 ขวบอยู่หน้าบ้าน ตำรวจวิ่งไล่จับคนร้ายผ่านคุณยายกับน้องเข้าไปปลุกปล้ำกันและมีการยิงปืนขู่คนร้ายหนึ่งนัดแต่คนร้ายก็ยังหลบหนีไปได้ ตำรวจยังอุตส่าห์ทิ้งกุญแจมือกับติ้วตกทิ้งเอาไว้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอน 7:40 น.ท่านผู้ชมฮะ คลิปวงจรปิดเนี่ยคือตำรวจไล่ล่า จากวัดบัวที่ปลายบาง มาตามซอยปิรประวัติศรีประวัติ และตำรวจเนี่ยชนท้ายจนรถคนร้ายทะลุพุ่งทะลุกำแพงบ้านแล้ววิ่งจับคนร้ายเข้าไปในซอยดูภาพเหตุการณ์ไหนไหนดูใหม่สิ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ ภาพที่เห็นรถตำรวจนะ นี่วิ่งไล่คนร้าย
ค่ะ
สองคนใช่ไหม นี่ฮะแล้ววิ่งผ่านไปตรงคุณยาย78กับเด็ก6 ขวบอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ต่อไปสิ นี่ท่านผู้ชม นั่นแหละฮะท่านผู้ชม คือวิ่งผ่านคุณยายวัย 78 ที่นั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบ้านกับน้อง6 ขวบยืนรอไปโรงเรียน ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ จากนั้นจับคนร้ายได้ชื่อนายเก่งไม่รู้นามสกุล แต่ก็ยังดิ้นหลบหนีไปได้ตำรวจก็ยิงปืนหนึ่งนัด ภาพวงจรปิดอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ จุดก่อนที่จะชนเนี่ยมันเป็นกรณีในซอยศรีประวัติ รถเก๋งซูซูกิขับออกมาตรงทางโค้งโรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ ขับออกไปในเลนสวนทาง กระบะตำรวจขับตามออกมาในเลนสวนเช่นเดียวกันก่อนที่ทั้งสองคันจะเลี้ยวขวาเข้าซอยพดุงสวัสดิ์แล้วก็ไปชนกำแพง นั่นแหละฮะ เมื่อวานนี้นักข่าวเราไปที่บ้านซึ่งความจริงเปิดเป็นร้านขายเครป อยู่ริมคลองเชิงสะพานคลองยายสอนที่บางกรวยนนทบุรี คนนี้พาเจ้าของร้านเครปพาไปดูรั้วที่เสียหาย กำแพงบ้าน สูง เมตรครึ่งกว้าง3 เมตร แตกเสียหายแบบนี้ กำแพงติดกันก็มีรอยร้าวเสากำแพงแตกคาดว่าต้องทำใหม่4 วันยังเหมือนเดิมแบบนี้ คนนี้พาบอก ตอนนั้นอยู่บนบ้าน ได้ยินเสียงรถหวอตำรวจได้รถพยาบาลสักพักได้ยินเสียงโครมคนตะโกนบอกเวกโวยวายว่าหยุด ก็เปิดว่าหยุดหยุดหยุดเปิดหน้าต่างลงมาเห็นรถคนร้ายคาอยู่ที่รั้วบ้านแล้ว
ไอ้คน
ตำรวจอยู่ข้างๆ ถามมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาไล่มาจากทางโน้น แล้วย้อนศรมาถึงตรงนี้แล้วมาพุ่งชนตรงนี้
คลองมหาสวัสดิ์
รถเขาเสียหลัก ก็เลยงงเสียหลักได้ยังไง รู้ในเวลาต่อมาว่าตำรวจพุ่งชนรถแล้วรถคนร้ายชนกำแพง
ทำอะไรมา
ทราบอย่างที่บอกไป
อันนี้ชนแล้ว
แล้วก็เห็นวิ่งตามเข้าไปในซอยอย่างที่ว่า เหตุการณ์นี้
หนีมา
คนที่พาไปลงบันทึกประจำวันถามร้อยเวรว่าจะเอายังไงรั้วชั้นพัง ร้อยเวรบอกรอประกันของตำรวจ เพราะวันนั้นประกันของคนร้ายไม่ได้มาอ้าว คนร้ายต้องมีประกันรถเหมือนกันใช่ไหม ตำรวจ นี่ บอกเลย อาจจะต้องเอาจากคนร้ายเพราะรถคนร้ายเป็นคันชน ตัวเองก็งงอ้าวแล้วคนร้ายหนีไปจะทำยังไงเป็นชาวบ้านจะไปรู้อะไรเนี่ยแล้วคนร้ายหนีไปทางไหน น้ำใจไม่มีเลยตำรวจสังกะสีเก่าๆมาปิดก่อนได้ไหมรั้วเป็นรูนี่น่าเกลียดเห็นไหม นี่ ถามว่าจะรับผิดชอบยังไง ร้อนใจ เมื่อวานโทรไปโรงพักขอเบอร์ไว้ก็เงียบไม่ติดต่อมาเช้าโทรไปอีกรับสายบอกไม่รู้อีกต้องโทรไปเจ้าของคดีนี่เดือดร้อน เอาผิดกับใครไม่ได้เหรออยู่บ้านเฉยๆรถมาโครมตำรวจชนแล้วมาไล่จับคนร้ายตรงนี้ นี่ยังไม่นับมีเด็กกับคนแก่อยู่นะ
อยู่บนบ้านค่ะ ได้ยินเสียงดังโครมตอนแรกได้ยินเสียงรถหวอตำรวจก่อนนึกว่าเขาอาจจะมีรถพยาบาลอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนกันโหวกเวกโวยวายว่าหยุดหยุดหยุดอย่างนี้เราก็รีบเปิดหน้าต่างลงมาแล้วก็เห็นรถคนร้ายอะค่ะคาอยู่รั้วบ้านเราแล้วรถตำรวจก็อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ได้สอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์นะคะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่าไล่กันมาจากทางนู้นย้อนสอนมาจากวัดบัวแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้แล้วก็เลยมาพุ่งชนบ้านเราเราก็งงว่าเราก็ถามว่าเอ้าแล้วมันไม่ใช่ที่ที่จะต้องเสียหลักเพราะว่ามันเป็นทางไม่ใช่ทางที่แบบจะต้องหักมาทางนี้เราก็เลยได้รู้ว่ารถตำรวจอะชนท้ายรถคนร้ายทำให้มันเสียหลัก เข้ามาบ้านเราคนร้ายก็วิ่งเข้าไปในซอยหน้าบ้านคนหนึ่ง แล้วก็วิ่งตรงไปคนหนึ่ง
ท่านผู้ชม คุณยายวัย78บอกว่ายังไงหมวย
วันเกิดเหตุตอนนั้นกำลังนั่งถอนหญ้าอยู่นะคะ คุณยายประภัยอะค่ะ แล้วก็หลานสาว6 ขวบยืนรอจะไปโรงเรียนนะคะ คนร้ายวิ่งเข้ามาในบ้าน ผ่านตนเองแล้วก็ผ่านหลานด้วย ยายก็เลยเข้าไปอุ้มหลานเอาไว้ไปไว้ท้ายรถนะคะแล้วเดินมาดูอีกที ตอนนั้นเนี่ยมันเรียกตนว่าแม่ตำรวจจึงบอกว่าคนร้ายเป็นลูกของตนเอง
ก็เลยบอกตำรวจไป
ไม่ใช่ไม่รู้จักค่ะ หลังจากนั้นตำรวจจับคนร้ายได้ แต่คนร้ายหลุดไปตำรวจก็ยิงปืน1 นัด ตอนนั้นเนี่ยยายบอกว่ายายตกใจมากนะคะ หลานก็ตกใจ
กอดยายเลย
นั่งถางหญ้าอยู่ตรงนี้แล้ว
เนี่ยจ้ะ
แล้วคนร้ายวิ่งยังไง
วิ่งมาเลยนะ มานี่
ก็คือผ่านยาย
หลานสาวอยู่ตรงนี้
อ๋อผ่านยายไปหลานสาวอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ 6 ขวบเองไปโรงเรียน
กำลังจะไปโรงเรียน
ใช่
เสร็จแล้วคุณยายพอเห็นเขาวิ่งไปแล้วคุณยายทำไงต่อ
แล้วก็จับหลานไปไว้ท้ายรถ
ค่ะ
แล้วยายก็เดินมาดูทีมันนี้แล้วมันก็เรียกยายว่าแม่แล้วตำรวจเขาก็ว่าเป็นลูกยายบอกไม่ใช่ยายไม่รู้จักตำรวจมันก็จับไปแล้วมันก็หลุดไปแล้วมันก็ยิงปืนหลานมันก็ตกใจแต่มันก็กอดอยู่มันก็กอดอยู่กับเรา
นั่นท่านผู้ชม ลูกชายคุณยายชื่อคุณวิภัยเจ้าของบ้านเนี่ยบอกเลยตำรวจจับคนร้ายได้เอาปืนจ่อหัวคนร้ายสลัดหลุดตำรวจเลยยิงปืนขู่ เฮ้ย มายิงกันแบบนี้ ถ้าเกิดแม่ผมตายขึ้นมาจะทำยังไงหรือช็อกขึ้นมา นี่ขนาดกำแพงก็ไม่ได้ชอบแล้วถ้าเกิดยิงมาโดนคนตอนนั้นเนี่ยมันมีเด็กมันมีคนแก่อยู่ อ่ะ
ได้แล้วปืนจี้หัวเลยสองคนน่ะแล้วมันสลัดหลุดไปแล้วยิงปืนขู่มันใช่ปะล่ะแล้วถ้าเกิดแม่ผมตายช็อกขึ้นมาทำไงอ่ะใครรับผิดชอบอ่ะ
อืม มี อืม อืม
แค่กำแพงแค่นี้ตำรวจบอกไม่รับผิดชอบเลยมันใช่เหรอแล้วเนี่ยเขาทิ้งกุญแจมือเลยทิ้งไม้กระบอง
ค่ะ
แล้วนาฬิกาเรือนเนี่ยไม่รู้ของใคร
อืม
ทิ้งส่งแล้วพูดจาแบบ คุณอยากแจ้งความเลยมันใช่เหรอ
อืมอืม
ตำรวจพูดงี้ได้ไง
วันนั้นมีเด็กอยู่ในบ้านเยอะไหม
ก็มีนี่คนนึงเขายืนอยู่ท้ายรถตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็แม่ผมก็อยู่ดาย่าอยู่ใช่มีการยิงปืนเนี่ยยิงข้างหลังเนี่ยยิงตรงเนี้ยมันใช่ปะล่ะแล้วบอกคนร้ายมีปืนนี่ละคนร้ายมีปืนคุณมันไม่ยิงหน้าปากซอยมาละไม่มีคน
อ่า อ๋อ อืม
คุณมายิงอะไรตรงนี้
อืม
นั่น
มันไม่ใช่
เรื่องนี้สุดท้ายเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ ช่วงเย็น ที่บางกรวยนะ รองผู้กำกับปราบปรามโรงพักปลายบางพร้อมด้วยตำรวจ3นายที่ไปจับคนร้าย เป็นสิบจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์สิบตำรวจโทพรเทพสิบตำรวจดีเจษดา ตำรวจ3นายที่ไล่จับคนร้ายในวันนั้นไปพบคุณวิชัยเจ้าของบ้าน คุณประภัยคุณยาย และน้อง6 ขวบ เพื่อขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอธิบายการปฏิบัติงานว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น แต่เจ้าของบ้านคุณวิชัยยังไม่พอใจเพราะผ่านมา4 วันถึงเป็นข่าวตำรวจเพิ่งจะติดต่อมา นี่ญาติๆต้องไปห้ามคุณวิชัยนะ นี่ระหว่างที่ตำรวจมาขอโทษ ขณะที่สายตรวจคนหนึ่งคือเสียตำรวจโทพรเทพ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปกอดปั้มกับคนร้ายนี่ไม่พอใจ
ต้องแยกออกไปก่อน
คุณวิชัยเจ้าของบ้าน ก็ไล่เหตุการณ์นั่นแหละว่าขับไล่มาจากวัดบัวแล้วตามมาถึงจุดไหนอย่างไร คนร้ายวิ่งผ่ากลางคุณยายกับเด็กตัวเองวิ่งตามมากุญแจมือก็ตก คือตอนนั้นยังไม่ได้ล็อกแค่จะใส่กำไลไม่ใช่กุญแจมือที่ข้อมือคนร้ายสลัดหลุด สืบทราบแล้วว่าคนร้ายพกปืนติดตัวเพราะเขามีปัญหากับแฟนเก่า ถึงจุดนั้น อย่างที่ว่าไป ตกลงตรวจค้นรถคนร้ายพบยาไอซ์1 กรัม
มีมีด1เล่มมีเงินสด 10,000 บาทค่ะ
แต่คนร้ายอีกคนหนึ่ง
เขามีกระเป๋าไปด้วยก็วิ่งสวนไปอีกทางหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจทั้ง3นายต้องขอโทษเจ้าของบ้านรวมถึงคุณยายประภัยขอโทษจริงๆเปิดคนร้ายวิ่งมาทางนี้ ส่วนย้อนกลับไปที่คนที่พาร้านเครป ตกลงในส่วนตำรวจเขาจ่ายให้ 9,000 เอาไปซ่อมกำแพง